แคนดิเดตนายกหาไม่ยากครับ
คือเป็นพรรคประชาธิปัตย์คือ
ผมชวนใครก็รับทั้งนั้นนะครับ
ไม่หมายถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์คือเป็นอาจารย์คนเดียวใช่ไหมคะเสนอคนเดียวหรือว่าสามชื่อคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับแต่ในอดีตเนี่ยเราจะเสนอคนเดียว แต่ว่า ก็ได้คุยกันเบื้องต้นว่าเอาเข้าจริงๆการเสนอคนเดียวมันก็ไม่ค่อยสอดคล้อง กับ
มันมีอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ความเป็นจริงทางการเมืองนะครับเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว ว่า มีชื่ออยู่ตอนปี 62 พอผมลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเนี่ยพรรคก็ไม่มี
ไม่มีแคนดิเดตเลือกใหม่
แคนดิเดตนายก หัวหน้าพรรคคนใหม่ก็ไม่ได้อยู่ในชื่อผมก็ชื่อค้างอยู่ นะครับโดยที่ก็ไม่สามารถออกได้นะครับยกเว้น อาจจะไปบวชหรือไปล้มละลายหรืออะไรทำนองนี้นะครับ
ที่ขาดคุณสมบัติ
ซึ่งมันก็เลยไม่สอดคล้องความเป็นจริงเพราะนั้นเที่ยวนี้เราก็คุยกันเบื้องต้นว่าน่า จะไม่ใช่คนเดียวละ
ก็คือสามคนตามกฎหมายเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็น 3 คนครับ
อีกสองคนนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นนักธุรกิจหรือว่าอะไรยังไง
คือใครมาตรงนี้ผมถือเป็นนักการเมืองหมดนะ
แล้วตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ชื่อนะคะ
มันไม่มีหรอกคนมาเป็นแคนดิเดตนายกแล้วบอกไม่ใช่นักการเมือง
อาจารย์แล้วตอนนี้ได้ชื่อครบทั้งสามคนนะคะเพราะหนึ่งก็คืออาจารย์แน่นอน
นะครับ ยังครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าสู่กระบวนการของกรรมการ นะครับแต่ว่าในใจอ่ะ ผมก็มีอยู่นะครับแล้วก็เพื่อนๆแถวนี้ก็มีอยู่แต่ไม่รู้ตรงกันหรือเปล่าก็ต้องมาคุยกัน